สวัสดีครับพระบ้านๆคนบ้านๆครับวันนี้เราได้เหรียญกองพันโคราชมาองค์หนึ่งจากเว็บประมูลนะครับซึ่งจากที่เราส่องดูเบื้องต้นนะฮะดูท่าเราน่าจะเก๊นะครับได้ออกมาแล้วครับเดี๋ยวมาลุ้นดูนะครับว่าจะโดนหรือไม่โดนครับทีนี้เราลองมาส่องดูนะครับเริ่มจากจุดแรกนะครับเป็นจุดที่ใต้ริมฝีปากท่านนะฮะถ้าเราสังเกตดูโดยปกติใต้ริมฝีปากเนี่ยองค์นี้ก็จะเรียบเลยนะฮะไม่มีเส้นที่แตกออกมานะครับซึ่งของของแท้เนี่ยจะมีเส้นเสี้ยนที่ใต้ริมฝีปากของท่านเนี่ยจะเห็นชัดเจนนะครับทีนี้เราลองมาดูองค์แท้ดูนะครับองค์นี้นะครับจากที่เราส่องนะครับเราจะเห็นเป็นเสี้ยนเห็นไหมฮะใต้ใต้ริมฝีปากท่านจะมีเป็นเสี้ยนเล็กๆอยู่นะครับแฉกแฉกแยกออกไปนะครับองค์นี้ก็จะริมฝีปากไม่ค่อยเยินนิดหน่อยฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนอีกองค์หนึ่งองค์นี้นะครับนะครับองค์นี้นะฮะเราก็จะเห็นชัดเจนนะครับพอดูด้านใต้ริมฝีปากท่านจะมีเป็นเส้นเสี้ยนแยกออกมานะครับซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ใช้ในการตัดสินเก๊แท้เหมือนกันนะครับโอเคครับเพิ่มเติมดูในส่วนของรอยตัดนะครับเราจะเห็นว่า รอยตัดจะเป็นคนละตัวกันนะครับที่ด้านซ้ายสองเหรียญเนี่ยจะเป็นเหรียญแท้นะครับด้านขวาเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เราประมูลมานะครับเราจะเห็นว่ารอยตัดเนี่ยไม่เหมือนกันเลยนะครับนะครับถ้าดูไล่ดูไปในแต่ละในแต่ละจุดต่างๆนะครับจะเห็นว่าไม่ไม่เหมือนกันนะฮะทีนี้ถ้าเรากลับด้านดูอีกด้านหนึ่งนะครับเราจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเลยครับเห็นชัดเจนดูที่ด้านขวามือสองเหรียญนะครับอันนั้นคือเหรียญแท้เหรียญซ้ายนี่คือเหรียญเก๊นะครับจะเห็นรอยฟันหนูชัดเจนนะครับเหรียญเก๊ไม่มีนะครับครับหลังจากที่เราดูรอยตัดแล้วนะครับนะฮะเรามาดูในจุดอื่นที่มันมีความต่างนะครับรอยตัดไม่เหมือนนะครับอขอบเหรียญนะครับก็จะเรียบนะครับแล้วก็ในส่วนของเส้นต่างๆนะฮะก็ไม่ชัดเจนนะครับและทีนี้เรามาดูในส่วนของหูเหรียญนะครับที่หูเหรียญรอยจิกนะครับก็ ไม่มีนะครับ มีแต่ยังไม่เหมือนนะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า รอยเว้านะครับที่ด้านหลัง ด้านหลังเหรียญนะครับ เทียบกับเหรียญแท้นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นชัดเจนนะฮะ มันจะมีเว้าอย่างชัดเจนนะครับ แต่เหรียญเก๊อันนี้ไม่มีนะครับ นะครับ นะครับ ก็สรุปได้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับ เพราะฉะนั้นเช่าหาต้องระมัดระวังนะครับ โดยเฉพาะในกรอบ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ